มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ
มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ การหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ ลักษณะโจทย์จะมีอยู่สองแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือให้ประพจน์ ย่อยมา ให้ประพจน์ย่อยมา ให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยมา A B C หรือ P Q R S มีค่าความจริงเป็นอะไรนะคะ มันให้มาเสร็จแล้วให้หาค่าความจริงของประพจน์ใหญ่ หรือประพจน์เชิงประกอบนี้นะคะ นั่นคือรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองก็คือให้ค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบมา และให้หาค่าความจริงของประพจน์ย่อย เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ มันให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยมา ให้ค่า ความจริง ของประพจน์ย่อย แล้วก็ให้หา ค่าความจริง ของประพจน์ เชิงประกอบ อ่าดูนะคะ และโจทย์นี้มันบอกว่า A กำหนดให้ A B C เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น จริงจริงเท็จตามลำดับจงหา ค่าความจริงของประพจน์นี้ให้หาค่าความจริงของประพจน์นี้เพราะฉะนั้นเรากันงงเราเขียนไว้ก่อนนะคะ A เป็นจริง B เป็นจริง C เป็นเท็จอ่าเวลาทำนักเรียนก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ นักเรียนก็เอา A มันบอกว่าเป็นจริงนักเรียนก็แทน A เป็นจริงคุณไม่ลอกโจทย์ออกมานะคะ B เป็นจริง C เป็นเท็จใช่ไหมคะนักเรียนหลักการก็คือนักเรียนดูทำในวงเล็บก่อนนะคะทำในวงเล็บก่อนเสร็จแล้วประพจน์สุดท้ายของเราคือตรงนี้คือตรงหรือนะคะจริงและจริงเป็น จริงใช่ไหมคะจริงและจริงเป็นจริงเวลาทำโยงมาอย่างนี้ประพจน์สุดท้ายคือตัวเชื่อมประพจน์สุดท้ายคือคำว่าหรือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ทำออกมาจริงหรือเท็จก็จะเป็น จริงใช่ไหมคะเชื่อมด้วยคำว่าหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่แต่นี่มีจริงอยู่ก็สอบว่าเป็นจริงเพราะฉะนั้นก็จะได้ค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นเท่าไหร่คะค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นจริง โอเคไหมต่อไปตัวอย่างที่สองกำหนดให้ A B เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงบอกว่า A B มีค่าความจริงเป็นจริง เราก็จะได้ A เป็นจริง B เป็นจริง นักเรียนดูโจทย์อันนี้ มันเป็นนิเสธ A แล้วนิเสธ B ใช่ไหมคะ แสดงว่านี่มันใส่วงเล็บไว้ด้วย แสดงว่าขั้นแรกเราต้องทำที่ถ้าแล้วใช่ไหมคะ ขั้นสุดท้ายต้องอยู่ที่นิเสธแทนค่าเข้าไปค่ะ A เป็นจริง B เป็นจริง นิเสธ B ก็ต้องขยับมาให้มันตรงกับนิเสธนะคะ นิเสธก็จะต้องเป็นเท็จ จริงแล้วเท็จหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จ ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าแล้วยังไม่จบค่ะ ต้องให้ตรงกันกับคำว่านิเสธข้างหน้าด้วย นิเสธของเท็จก็จะเป็นจริง เพราะฉะนั้นค่าความจริงนี้เป็นจริง โอเคไหม ง่ายๆ ตัวอย่างที่สามกำหนดให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เป็นเท็จ แล้วก็เป็นเท็จและจริง เพราะฉะนั้นเขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวงง เพราะอ่านแล้วงงค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ใช่ไหมคะ แล้วก็ R เป็นเท็จ แล้วก็ S เป็นจริง แทนค่าค่ะ P ก่อนอื่น ก่อนที่จะแทนค่า เราดูก่อนค่ะ วงเล็บนี้เห็นไหมคะ แล้วก็เชื่อมด้วยถ้าแล้ว แล้วก็วงเล็บปิด แสดงว่าไอตัวสุดท้ายคือตรงถ้าแล้วนี้เนาะ เราต้องจัดการทำในวงเล็บด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้มันเสร็จก่อน ทีนี้มาดูที่วงเล็บด้านหน้า อันวงเล็บใหญ่มันคือตัวนี้ ตืดตืด แล้วมันมีวงเล็บข้างในอีก แสดงว่าหนูต้องทำตรงคำว่าและก่อนใช่ไหมลูก เสร็จแล้วค่อยมาเชื่อมด้วยคำว่าหรือ จงตรงสุดท้ายของในวงเล็บหน้านี้ก็คือตรงคำว่าหรือ แล้วตรงสุดท้ายของวงเล็บหลังก็คือคำว่าหรือ เอาคำว่าหรือสองอันนี้มาเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วตรงกลางนี้จะเป็นค่าความจริงของประพจน์โอเคค่ะ แทน P เป็นจริง แทน Q เป็นเท็จ แทน R เป็นเท็จ แทน P เป็นจริง แทน S เป็นจริง เมื่อกี้บอกว่าจะทำตรงและก่อนเนาะ จริงและเท็จก็ต้องเป็นเท็จ ถ้าเชื่อมด้วยคำว่าและเป็นจริงกรณีเดียวก็คือต้องจริงทั้งคู่ถึงจะจริง โอเคไหม ต่อไปเชื่อมด้วยคำว่าหรือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ จริงหรือจริงเป็นจริง เท็จแล้วจริงก็จะเป็นจริง โอเคไหมคะ แสดงว่าค่าความจริงของพจน์นี้เป็นจริง โน้ตนิดนึงค่ะเขาถ้ากำหนดค่าความจริงสรุปก็คือถ้ากำหนดค่าความจริงของประพจน์ย่อยมาให้ ขั้นที่หนึ่งให้แทนค่าความจริงของประพจน์ย่อยที่กำหนดให้ก่อน ขั้นที่สองแล้วก็หาค่าความจริงตามตัวเชื่อมของประพจน์ตามลำดับนะคะ ตามลำดับ โอเคไหมเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัด กำหนด P เป็นประพจน์ใดๆจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้จริงและ P คำว่าจริงและ P เมื่อกี้เพิ่งพูดไปแล้วว่าเชื่อมด้วยคำว่าจริงเอ้ยเชื่อมด้วยคำว่าและจะเป็นจริงกรณีเดียวคือต้องจริงทั้งคู่ใช่ไหมคะอันนี้มันจะ เรารู้แล้วว่าถ้าจริงและจริงต้องเป็นจริงใช่ไหมคะหรือถ้าจริงและเท็จมันต้องเป็นเท็จแสดงว่าค่าความจริงนี้ต้องขึ้นอยู่กับตัว P โอเคไหมแสดงว่าคำตอบมันต้องเป็นตัว P P และ F อันนี้เป็นยังไงคะ P และ F มี F แหลมมาเชื่อมด้วยคำว่าและตอบเลยค่ะ จริงและเท็จก็ยังเป็นเท็จหรือจะเป็นถ้า P เป็นเท็จเท็จและเท็จก็ยังเป็นเท็จเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จค่ะ P และ P P และ P P จะเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับค่าความจริงของ P ค่ะ P และนิเสธ P P และนิเสธ P ถ้า P เป็นจริงนิเสธของ P จะเป็น เท็จใช่ไหมคะจริงและเท็จก็ต้องได้เท็จแต่ถ้า P เป็นเท็จนิเสธ P เป็นจริงเท็จและจริงก็ต้องได้เท็จยังไงความค่าความจริงก็เป็นเท็จอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้น ก็ได้เท็จโอเคไหมคะเชื่อมด้วยคำว่าหรือ จริงหรือ P คำว่าหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นจริงถูกไหม หรือเท็จ ถ้าเท็จทั้งคู่จะเป็นเท็จหลักการจำจริงหรือ P ยังไงก็ได้จริงค่ะ P หรือเท็จยังไงก็ ยังไงคะ ขึ้นอยู่กับว่า P มันจะเป็นจริงหรือว่า P มันจะเป็นเท็จถ้า P เป็นจริงจริงหรือเท็จมันจะเป็นจริงถ้า P เป็นเท็จเท็จหรือเท็จมันจะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของคำตอบจะขึ้นอยู่กับตัว P ต่อไป P หรือ P ก็เหมือนกันกับตัวนี้เลยค่ะขึ้นอยู่กับตัว P เหมือนกัน P เป็นจริงหรือ P เป็นเท็จก็ขึ้นอยู่กับมัน P หรือนิเสธ P ถ้า P เป็นจริงนิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จไหมคะด้วยคำว่าหรือยังไงก็ได้จริง ถ้า P เป็นเท็จนิเสธของมันก็จะเป็นจริง เท็จหรือจริงยังไงก็ได้จริงเพราะฉะนั้นมีค่าความจริงได้แค่กรณีเดียวคือเป็นจริงโอเคไหมคะ ต่อไป T แล้ว P T แล้ว P คำว่าถ้าแล้ว จำไว้เลยจริงแล้วเท็จมันจะได้เท็จโอเคไหมคะเอาเขียนนี้สักหน่อยเท็จ หรือเท็จมันก็จะได้เท็จใช่ไหมคะ ต่อไปเชื่อมด้วยคำว่าหรือจริง เอ้ยคำว่าและจริงและจริงมันก็จะได้จริง เอาตัวนี้ไปหาคำตอบนะคะ หากินแค่อันเดียวนี่แหละ แล้วเราก็จะเชื่อมได้หมดเลย ต่อไปจริงแล้ว P P เราได้ทั้งจริงและเท็จใช่ไหมคะ มันจะมีค่าความจริงเป็นเท็จหรือเป็นจริงขึ้นอยู่กับตัว P ต่อไปเท็จแล้ว P ก็เหมือนกัน เท็จแล้ว P P ถ้าข้างหน้าข้างหลังเป็นจริง ถ้า P เป็นจริง เท็จแล้วจริงก็เป็นจริงถูกไหมคะ ถ้าเท็จแล้วเท็จก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นตัวนี้มีค่าความจริงอย่างเดียวก็คือเป็นจริง ต่อไป P แล้วจริง ถ้าข้างหน้าเป็นจริง จริงแล้วจริงก็เป็นจริง ถ้าข้างหน้าเป็นเท็จ จริงแล้วเท็จ เอ่อ จริงแล้วจริง <laughs> ไม่ใช่ เท็จแล้วจริงก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นมีค่าความจริงตัวเดียวก็คือจริง ต่อไป P แล้ว F P แล้ว F มันมีได้สองกรณีคือข้างหน้าถ้า P เป็นจริง จริงแล้วเท็จมันจะได้อะไรคะ จริงแล้วเท็จมันจะได้เท็จใช่ไหม ถ้า P เป็นเท็จ จริงแล้วเท็จมันจะได้จริง แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับ P ไหม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ P เพราะว่าเห็นไหม อันนี้เป็น P ใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับนิเสธของ P ถูกไหม ถ้าจริง ถ้า P เป็นจริง นิเสธมันจะเป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธมันจะเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำตอบนี้จะตอบขึ้นอยู่กับนิเสธของ P ต่อไป P แล้ว P อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ จริงแล้วจริงก็เป็นจริง จริงแล้ว อะไรถ้าเป็นเท็จ เท็จแล้วเท็จก็จะเป็นจริงใช่ไหมคะ ยังไงจะเป็น หรือจะเป็นข้างหน้า มันก็จะมีค่าตาม P ค่ะ P แล้วนิเสธ P อ่า ถ้า P เป็นจริง นิเสธ P ก็จะเป็นเท็จ ตัวเชื่อมของเราก็จะได้คำตอบมาเป็นเท็จใช่ไหมคะ ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็จะเป็นจริง คำตอบออกมาก็จะเป็นจริง เห็นไหมคะ คำตอบของเรามันขึ้นอยู่กับตัวนิเสธ P โอเคไหม ง่ายๆ เพื่อนทำส่งมาก็ถูกกันเยอะนะคะ ต่อไป ถ้าแล้ว คำว่าถ้าแล้วเท็จ ไม่ใช่ถ้าแล้วสิ ก็ต่อเมื่อรีบเกิน ก็เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ก็จะได้จริง จริงก็ต่อเมื่อจริงก็จะได้จริง อ่า จริงก็ต่อเมื่อ P ดูสิ จริงก็ต่อเมื่อ P จริงก็ต่อเมื่อจริงจะได้ ถ้าหน้าจริงใช่ไหมคะ จริงก็ต่อเมื่อจริงจะได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จก็จะได้อะไรคะ ได้เท็จ ค่าความจริงขึ้นอยู่กับตัวอะไรคะ ขึ้นอยู่กับตัว P โอเคนะคะ ขึ้นอยู่กับตัว P ต่อไป เท็จก็ต่อเมื่อนิเสธเอ้ย เท็จก็ต่อเมื่อ P ก็เชื่อมค่ะ เท็จก็ต่อเมื่อถ้า P เป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็จะเป็นอะไรคะลูก ก็จะเป็นเท็จ ต่อไปถ้าเท็จก็ต่อเมื่อถ้า P เป็นเท็จ มันก็จะได้อะไรคะ ได้จริง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับอะไรมันคะ นิเสธของมันนะคะ โอเค ต่อไป P ก็ต่อเมื่อ P P ก็ต่อเมื่อเมื่อ P ถ้า P เป็นจริง P ก็ต่อเมื่อ P ก็จะเป็นจริง ถ้า P เป็นเท็จ มันก็จะเป็นจริง เพราะฉะนั้นมีผลลัพธ์อย่างเดียวก็คือเป็นจริงเท่านั้น โอเคไหมคะ P ก็ต่อเมื่อนิเสธ P ถ้า P เป็นจริง นิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จ มันก็จะได้เท็จ ถูกไหมคะ ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธของ P ก็จะเป็นจริง มันก็จะได้อะไรคะ ได้เท็จ แสดงว่ามีความจริง มีค่าความจริงอย่างเดียวก็คือเท็จ ดังนั้นก็ได้ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ โอเคนะคะ ตัวนี้นักเรียนสามารถจำแล้วก็เอาไปใช้ในการหาไอการสมมูลกันในเรื่องต่อไปได้นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่ากำหนดให้ P Q R S และ T เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงเท็จและเท็จตามลำดับ ให้หาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะคะอ้าวก่อนอื่นเขียนก่อนนะ P เป็นอะไรคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ T เป็นเท็จ แล้วก็แทนค่า P Q R ที่เขาให้มาเมื่อกี้ ค่าความจริงเป็นจริง Q เป็นเท็จ และ R ก็เป็นจริง ใช่ไหมคะ และ R ก็เป็นจริง เราก็จะได้อะไรคะ จริงหรือเท็จก็ได้จริงนะคะ เชื่อมด้วยคำว่าหรือเป็นจริงอย่างเดียวก็บอกได้เลยว่าเป็นจริง ต่อไปจริงและจริงก็เป็นจริง โอเคไหมคะ เชื่อมด้วยคำว่าและ ถ้าเป็นจริงต้องเป็นจริงทั้งคู่ ถึงจะได้ค่าความจริงเป็นจริง โอเคไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง P และ R อันนี้เห็นเห็นเลยใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายคือตรงหรือคำตอบจะอยู่ตรงหรือนะคะอ้าวแทนค่า P เข้าไปค่ะ P เป็นจริง เขียนก่อนนะคะ R เป็นจริง T เป็นเท็จ S เป็นเท็จอ่าเชื่อมค่ะ จริงและจริงเป็นจริง เท็จและเท็จเป็นเท็จ ถ้าจำไม่ได้ก็คือจบนะคะ จริงหรือเท็จ เชื่อมด้วยคำว่าหรือ จริงอย่างเดียวก็เป็นจริง ต่อไป P และนิเสธ S P คือจริง S คือเท็จ Q คือเท็จ R คือจริง อันนี้ก็จะได้อะไรคะ ทำในวงเล็บก่อน ตัวสุดท้ายคือตรงนี้นะคะ มันก็จะได้อะไร จริงหรือเท็จ ลากให้มัน โอ้ ไม่ใช่สิ อันนี้มีนิเสธด้วยนะคะ ต้องเอานิเสธมาก่อน เท็จ นิเสธของเท็จก็เป็นจริง จริงหรือจริงก็จะเป็นจริงใช่ไหมคะ เท็จหรือจริงก็จะเป็นจริง จริงและจริงก็จะเป็นจริง โอเค ต่อไปข้อที่สี่ P เป็นจริง มันเสียงอะไร นิเสธ Q นิเสธ Q ก็เอ่อ Q ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ ตามที่โจทย์ให้มา T ก็จะเป็นจริง ครูไม่เลื่อนขึ้นไปดูนะ T ก็จะเป็นจริงเรียนดูในชีทนักเรียน ต่อไปนิเสธของ Q ก็จะได้จริง จริงและจริงก็จะเป็นจริงใช่ไหมคะ จริงและจริงตัวนี้ก็จะเป็นจริง แสดงว่าค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นจริง ต่อไปข้อที่ห้า แทน R ก่อนค่ะ R คือจริง S คือเท็จ P คือจริง นักเรียนทำในวงเล็บนี้ก่อนนะคะ แล้วทำวงเล็บนี้เสร็จแล้วก็ออกมาตรงนิเสธ แล้วตรงนิเสธนี้จะไปเชื่อมกับคำว่าและนะคะ กับตัว P ตัว P ตัวนี้นะคะ กับตัว P เชื่อมด้วยคำว่าและ เสร็จแล้วอันสุดท้ายเห็นไหมคะ สังเกตวงเล็บตัวสุดท้ายจะอยู่ที่นิเสธ โอเคไหม อ่า ก็จะเป็นทำข้างในก่อน จริง อีกแล้ว รีบอีกแล้วครู กลัวคลิปมันยาว นิเสธ S เป็นเท็จ นิเสธ S ก็จะเป็นจริง จริงหรือจริงก็จะเป็นจริง นิเสธของจริงก็จะเป็นเท็จ แล้วก็อะไรคะ เท็จ ตรงไหมเนี่ย แล้วก็จะมาอะไรเอ่ย เท็จและจริงก็จะเป็นเท็จต่อไปตรงนี้เศษตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็นจริง เห็นไหมคะ ก็จะเป็นจริง ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หก เขียนไว้ก่อนนะคะ P Q R S T P เป็นอะไรนะคะ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม อยู่คนละหน้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ T เป็นเท็จ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา แทนค่าค่ะ สุดท้ายของอันนี้คือตรงนี้เนาะ ก็จะแทนเข้าไป ก็จะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง T เป็นเท็จ ใช่ไหมคะ นิเสธของ Q ก็จะเป็นจริง จริงหรือจริงก็จะเป็นจริง จริงหรือเท็จก็จะเป็นจริง จริงก็จริงถ้าแล้วจริงก็จะเป็นจริง โอเคนะคะ แทนให้มันได้ ต่อไป R R ก็จะเป็นจริง Q ก็จะเป็นจริง S ก็จะเป็นเท็จ T ก็จะเป็นเท็จ ตัวเชื่อมสุดท้าย ใส่วงเล็บ วงเล็บ วงเล็บ เห็นไหมคะ คือตรงนี้เนาะ ตัวเชื่อมสุดท้าย ขีดให้ อ่า จัดก่อนค่ะ ก่อนที่จะเอาตัวนี้มาเชื่อมกับกับตัวนี้ ข้างหน้า R มันเป็นนิเสธใช่ไหมคะ ก็ดึงเข้าไปนะคะ ดึงออกไปก็เป็น R เป็นจริง นิเสธ R ก็จะเป็นเท็จ เท็จ และจริงก็จะเป็นเท็จ เชื่อมด้วยคำว่าและเป็นเท็จอย่างเดียวก็ได้เท็จนะคะ ต่อไป T เป็นเท็จ นิเสธ T ก็จะเป็นจริง เท็จและจริงก็จะเป็นเท็จและจริงก็จะเป็นอะไร เท็จและจริงก็จะเป็นเท็จนะคะ ยังไม่จบค่ะ มันยังมีนิเสธข้างหน้าอีกใช่ไหม ลากออกมาค่ะ เอ้ย นิเสธของมันก็จะเป็นจริง ค่อยเชื่อมก็ต่อเมื่อค่ะ ทีนี้ จริงก็ต่อเมื่อจริง เอ้ยไม่ใช่ เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็เป็นเท็จค่ะ ข้อนี้เป็นเท็จ เดี๋ยวนะ ขีดสั้นๆสักหน่อยโอเค ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปด P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็น R เป็นจริง ทุกอย่างโจทย์ให้มานะคะ เราก็แทน R ตัวเชื่อมสุดท้ายคือตัวนี้ จริงแล้ว จริงแล้วเท็จ ก็จะได้ เท็จนะคะ จริงแล้วเท็จก็จะได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ก็จะเป็นจริง โอเคนะ เรียนเอา ต่อไป S เป็นเท็จ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง อ่า ตัวสุดท้ายคือตรงนี้นะคะลูก ตัวสุดท้ายคือตรงนี้ อ่า ทำค่ะ อันนี้จริง นิเสธของมันก็จะเป็นเท็จ เท็จและเท็จเป็น เป็นเท็จ ต่อไปนิเสธของ R ก็เป็นเท็จ เท็จแล้วเท็จก็เป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริง ก็เป็น เท็จ ผิดไหม ผิดตรงไหนไหม Q เป็นเท็จเป็นจริง จริงเป็นเท็จ เท็จแล้วเท็จก็เป็นจริง โอเค ถูกแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ P เป็น Q Q เป็นเท็จ R เป็น จริง Q เป็น เท็จ S เป็นเท็จ อ่า ตัวสุดท้ายตรงนี้คือตรงนี้เนาะ เท็จหรือจริงได้ จริง ต่อไปนิเสธ S เป็นเท็จ S เป็นเท็จนิเสธ S ก็เป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะ ต่อไปจริง จริงแล้วเท็จก็เป็นเท็จ ต่อไปข้อสิบ P เป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ T เป็น T เป็นเท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ อ่า ตัวสุดท้ายถ้าเราใส่วงเล็บให้มันตรงนี้ ใช่ไหม อันนี้คือก้อนหน้าใช่ไหม แสดงว่าตัวสุดท้ายต้องเป็นตัวนี้ โอเคนะ อ่า ทำวงเล็บข้างในก่อนค่ะ จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จก็เป็นเท็จ เท็จแล้วจริง ก็เป็นจริง จริงและจริง เอ้ยไม่ใช่ เท็จและจริง ก็เป็น เท็จ ต่อไป เท็จแล้ว เท็จแล้วเท็จก็เป็นจริง ต่อไปข้อสิบสอง ข้อสิบสองยาวนิดนึง ข้อสิบสอง คำแทนค่าก่อนนะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ T เป็น T เป็นเท็จลายตาแล้วค่ะ S เป็นเท็จ Q เป็น เท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ โอ้ต่อไปเรามาใส่วงเล็บให้มันค่ะ ให้มันเห็นชัดๆ เห็นไหมคะ มันจะเป็นของใครของมัน ถูกไหม อ่า แสดงว่าตัวสุดท้ายคือตรงนี้ เราก็ทำในวงเล็บใครวงเล็บมันก่อนค่ะ อ่า จริง หรือเท็จเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ เห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายของวงเล็บนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหม ของวงเล็บนี้คือตัวนี้ อ่า อันนี้ก็ได้จริง จริงและเท็จเป็น เท็จ ต่อไป อันนี้ก็เท็จแล้วจริงเป็น จริง นิเสธของ S ก็เป็นจริง จริงแล้วจริงก็จะเป็น จริง ต่อไปเท็จหรือ จริงก็จะเป็น จริง โอเค จริงข้อนี้ทำให้ดูในชั่วโมงสอนแล้วเนาะ ต่อไป อ่า อันนี้เป็นรูปแบบของ ตัวอย่างที่มันให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยมา แล้วมันให้หาค่าความจริงของประพจน์ใหญ่หรือประพจน์เชิงประกอบนะคะ หลักการก็คือนักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่มันให้มาทั้งหมดใช่ไหมคะ ประพจน์ย่อยที่ให้มาทั้งหมดว่า แทนค่าความจริงด้วยอะไร เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปดูว่าอันไหนเอ่ยคือตัวเชื่อมสุดท้าย นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆแทนค่าแล้วก็ทำเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะได้ คำตอบ นะคะ หาตัวเชื่อมสุดท้ายให้ได้ โอเคไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้